ไปไป โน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  ไปไปไป หมูเลย โอ้ย หมูเลย ไปไป โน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  เอาเด้อน้ำน้อยเด้อน้ำน้อยเด้อ ไป ไปไปไป ไปโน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  น้ำน้อยเด้อ มาได้หมูเลย นิ่งมัดหนึ่งเลย จะถึกจะมาถึกดอก ไป โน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  โนโนน้ำน้อยเด้อ ไป โนโน เฮ้ย จบ น้ำน้อยเด้อ
ยามเช้าๆนี่เราก็ตื่นแต่นอนนะนะ มื้อนี้ตื่นแต่นอนนะครับก็กินข้าวกินน้ำได้มื้อนี้กินข้าวแล้วก็เราก็สิไป หา น้ำหมูได้มื้อนี้ได้ก็ไปยามเมืองแฮวพร้อม มื้อนี้เราต้องพอนะครับไปเมื่อวานมันบ่พอเมื่อวานนี้ ฝนตกมื้อนี้ก็ เห็นแสงแดดแน่ครึ้มแน่นะมื้อนะ เราก็ไปแน่ก็เราต้องพอแหละหมูมื้อนะ ถ้าเห็นห้อยมันนะ แต่เก้าจะไปเห็นแล้วหมูมันหลายเด้มันหมูลงมาหลายกินมันต้นเนี่ยตามโซนต้นคืนนี้ก็พอจะไปก้านน่ะ แต่ฝนตกเมื่อคืนนี้เฮาบ่ได้ไป เฮาไปหาหมูตามโซนต้นน่ะมันหากินมันต้นเขาหมุนมีไหมเนี่ยมันต้นมันกินนะ ทำให้น้ำโซนนี่มันต้นหมูลงมากินนะ อยู่ผู้แต่ว่า หมูก็หลายได้นี่หมูลงมากินเป็นต้นอยู่ให้โซนเฮาได้นี่นะ มันก็เย็บแฮวเฮา ช่องโตบ่แยกหมูนะ มื้อนี้เฮาก็สิไปนะแต่มาเฮาก็บ่ครบมื้อนี้เฮาไปมื้อนะ ตัวนึงเม่อเลย ขี้คร้านดอมาตัวดำมานะ นี่ก็ยังมาสามตัวนะเฮาไปก็ จะหาทีมงานเฮาอีกอยู่เถียงหน้าพุ่นแหละหาบดอน เราท่าอยู่เถียงหน้าพุ่นเป็นวง จะจะคนเนาะสิไปนำเฮามื้อนี้นะ ไปมื้อนี้มาแค่เนาะเฮาไปนะ ว่าเสือไปเลาะหายามแหวพร้อมจักได้ยามมันได้ยามเด้อแหวนะ ถ้าพบหมูแล้วก็เฮาก็นำหมู มันได้ไม่ได้ พบห้อยมันนะ ก็บ่ได้ยามมันก็มื้ออื่น ต้องมื้อใหม่อีก เอาพบหมูก็ต้องนำหมู ถ้าพบหมูก็เฮาก็ สิไปยามแหวเฮา มันเป็นช่องย่างได้เอาไปไม่ได้ ไปวานนี่ก็เห็นแต่ห้อยมันนำบ่ทันวานแต่เฮาไปสวายแล้วเมื่อวานนี่นะ แต่ว่าทีมงานเฮาก็ ต้มน้ำกาแฟท่าเฮานะ เฮาไปที่พี่กาถือว่ากินกาแฟแล้วก็ ไปต่อ กินกาแฟมีแห้ง เติมพลังเด้ เติมพลังไปแล้วไปกับเม็ดมือเด้เอาไปไม่ได้ เอายังนำทางนี้ไป เบิ่งหมูความทางมันเนี่ยผมนะ ตามเส้นทางมันคือความได้หมูนะ โอ้ยมันนี่ก็มาฮอดเทง ทีมงานเอาวะนะ เทงเป็นกะ ฮอด เทงทีมงานมาเลย ทากินกาแฟบานนี้
เออต้องมอนมอนท่าแล้วนี่
<laughs> ม้อยน้อยนะกาแฟกะ
อย่าง
เอากาแฟก่อน
โอ้ยหัวหมูเลย คือเชนเนี่ยหอนนะโทรหาหมอนี่มันมีติ มีเปิดเครื่องปิดเครื่อง ที่โพมามัน มันไปหาเต็มติ๊บล่ะว่ามืออื่นว่าจะไปเนาะ ไปมาลงก่อน หอยไหม้นะมันในวานนี้เขาไม่เห็นนะ ต้องโพมือนี้นะห้อยนะ
พอดอกไม่ กาแฟก็ เสื้อถุงนี่เป๊ะถึง
ไปเดียวตะหึงล่ะมันหึน ไปเดียวมีเก็บ
หมูตัวเห็นวันลงมาพี่แหละ
เออไปทางนี้บ่ายนี่
หัวหมูน้อย
นี่นี่
อืม
อย่ามันความมาเรากันในมันเห็นเด้อ ไปได้อันนั้นทำให้ชมช่วย
ปานเดียวก็จะครบเดียวออกมานี่
เห็ดบดออกเลย
เอออ้อแล้วเห็ดบนอ้อมันนี่ลายแล้วเห็ดบนนะผมตกเด้ ตกก่อนเปมันแดดนี่
นับแต่เมื่อนี้ไป นั่นน่ะติออกมา ทาง
ไปถือยางไปถือยางเห็นเห็ดบดเอาเห็ดบด
ก็พายถุงยามเลย พอจะกิน เต็มก็เก็บ ถ้าแต่สัตว์ใหญ่แล้วเลยหิวเลย
อืม
อยู่มากับชิป
มานี่เกมไปนะ
มาแล้วเหมือน
สูงแบบนี้นะหมูเคยโดนหากินได้ น้อยน้อยเด้อ จุดเชง จบ เฮ้ย หมูตัวใหญ่แต่ไร เฮ้ย ลบ น้องน้อยเลย เฮ้ย หมูนี่หมูมันลายตัวนะหมูนะ โอ้ย หมูนี่ เป็นลมแล้วคนไหน
โอ้เรื่องแล้วกันเรื่องแล้วเรื่องแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เก็บคืนมั้ง เก็บเก็บคืนมาเก็บมาเก็บมาเลย เฮ้ย เฮ้ย ลุก ลุก โอ้ย หัวนิ่งไปเบิ่งนี่นะ เอาเลยลัดเลย มาไร ไปลงไปลงคน
นี่นะครับสาม
โอ้ยความทางนี่โดน ห่วยมันกะ จากเจอกู ความมันบ่ มีความปองนี่
นี่นะนี่นี่
เออความมันนี่เนาะ
นี่เลยนะ
หมูมีลุ้มพูนหมูนะ ไปไป
มัน ถึงมาห่อนะมันครบเดียวไปเลย
หมูนะ
เออ
อย่าไปเชิงก่อนเชิง
ครบเดียว บวกบวกบวก แกล้งกูกินมาทักแรงรี่เข้าไป โอ้ย
มามา ตึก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 งงงงงงเฮ้
ไปชกโตนึงหมายนะ ไปมาทักแดงเดี๋ยวก็มาไม่ข่าวพะนะ
เออมามีเห่านั่น
มาถึงแล้วเห่าตำลัง
อืม มาตัวนี้ฟ้านี้มาตัวน้อยใช่ไหมเถึกนี่ โอ้ กลายไปได้ตัวนี้นะ เฮ้ย หาหมูมันเลย มันนี่ก็พามาหาสวานนะ แต่มาก็ไล่ได้ แต่มาไล่ไปเลย เอาไปสวานนะสวานหามา เฮ้ย ไล่หมูกับโพสกับบ่ได้เนาะ
มันนี่ก็ฉันรัดหามานะ ว้ามันเนี่ย หักไปรัดหามานะ แต่ว่ามาก็ไล่สุดเชงเลย ไล่หมูนะ ว้า จับจับไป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  โอ้มาก็ออกมาเลยโอ้ เล่นไป ไปไป โอ้ยเอากัน ลัดหาหมูนะ มันความทางนี่แหละมากันเล่นออกมานี่เลย โอ้ย มาเล่นออกมานี่เลยนะ หาหาเมืองห่วมความทางนี่ โอ้ย ไล่ไล่คือมีปลานี่ ถ้าจะทันผู้หญิงเห่าเป็นนาย โอ้ย โอ้ตื่นกันสิครับมันนะ เอาโลหามอยก็เหาะนะ นี่โลเซอร์แคมไฮเอาได้โลออกไปนี่ก็ แคมไฮเอานะ ทางเขาลัดนี่นะ เขาลัดเสื้อไฮเอา อ๋อเดี๋ยวไปทางนี้นั่น หาด้วยความนำได้ ก็เขามาชูมาทางนี้นะ ได้ความนำไหน มากับ โอ้ยทำไปได้เป็นพลาดเลย ความห่วยนี่ ใส่ขอนไม้ความห่วยนี่ ก็จะพลาดเลย แต่น้ำลายนะว่าความนี่กัน ความมันนี่กับพี่ไห้เฮาแล้วนะ โอ้ย คำแล้ว หากินก็บ่ได้ไล่หมูกัน ถือว่าบ่ได้นะ ยิงก็บ่ถือหมูนะ หมูเสาปลายนี่ มาไล่ก็บ่ทัน สองเท่าไหร่ มาไล่หมูนะ ขึ้นไปชนของปลาเขานี่คันพายเขานี่ น้ำก็แห้งลงนี่ละ น้ำพายเขากะ ตัวเองกะ มืดอะไรไม่ได้ มาเทเขากับมือผู้มาได้ มาให้มาโชนได้มันได้ กองเข้าเขากัน มันนี่ก็คำแล้วกับมือมีนี่ กินแรงเขาไปหาการนะ การเนี่ยกินแรง เอาการตามแคมให้กระโซนนะก็ มาเห็นนะ เฮ้ย นี่นี่กบง่าเขานะ เขาปลูกง่าทั้งหมดได้อยู่ให้กระโซนเนาะกัน หาการหนูตามกังไห้ก็เห็น มันมีหนูบ่ มากินแกงเก้านะ มากินอบปูน มันเก้ามาเนี่ย อืมมากินเท่ากัน มากินแกงเก้า หากินก็บ่ได้นะมื้อนี้นะ มีเครื่องเก่าข้าวก็ไม่นึ่ง ข้าวข้าวเย็นนะเขากินเนี่ย มามาทุกคน มันเข้ากัน กินบะตูนแต่เช้านี่ ห้ามหากินกับบ่ได้มั้ย ไรหมูก็บ่ได้ ไไรหมูไปได้ก็บ่ได้ เราฟังมื้ออื่นเช้าอีก มื้อเช้าเฮาว่าสิม้อยเหาะ แคมหายเฮานี่ สิก่อนยังเฮายังไป ไล่หมูนะ ไล่หมูเฮาบ่ได้บ่ได้ยาได้ ไปเข้ามือ มีมือนึงต้องมือนึงเฮาได้ อ่ะวันนี้เฮากินข้าวกินน้ำถือว่าอิ่มมาได้ แต่เฮาได้ กินหากินกับบ่ได้เฮาได้มากิน อบตุ้นมื้อเช้าอันนี้ กินเฮานะ แต่เฮาไปหาการหาหยังกะเฮายังโซนเฮานี่กะ บ่พอได้ เนื้อกะ อ่ะถ้าพบคลิปนี้ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่นะเฮาขาอยู่หานอนจะก่อน